มีคนขึ้น
Yes ดูสิ
อยากลง
<laughs>
เนี่ยหิมะ หิมะ
เจโร
เนี่ย
ใช่ ตรงนู้นนะดูบนภูเขานู้นสูงมาก
หรือว่าภูเขาไฟระเบิด
โอ้โหภูเขาไฟระเบิดก็ต้องมีควันสิ
หรือว่าภูเขาฟูจิ
หืม
ภูเขาฟูจิ
ฟูจิเหรอ
อยากลง
ก็กำลังลงอยู่นี่
อยาก
โอ้ยรถไฟอะไรเนี่ย
อยาก zipline อยาก zipline ป้าอยาก zipline
Zipline ไม่ทัน โอ้ดูน้ำน้ำแข็งดิดูที่ต้นไม้อ่ะมีหยดน้ำด้วยนะ มันจะกลายเป็นน้ำแข็งนะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าอากาศมันหนาว
น้ำแข็งเล็กๆน้ำแข็งเล็กๆเหมือนเรา
ฮะ ใช่
เทใส่ถ้วยแล้วก็เอาน้ำใส่ตู้ฟรีแล้วมันกลายเป็นน้ำเอ้ยน้ำแข็ง
อืม มันไม่ตามมาแล้วนี่อยู่ในกล้องเนี่ยมันมีตามมานี่ นี่ ไม่ไม่ไม่โยกไม่โยกนะลูก
หนูอยากใกล้อีก
ไปไหน
ใกล้อีกใกล้ป้า
ใกล้ไหนใกล้หนูอ๋อ